เอาบรรยากาศรถติดมาแชร์แบ่งปันให้พี่น้องได้รับชมครับ ตอนนี้ผมอยู่บนทางที่ว่าจะวนลงปิ่นเกล้านครชัยศรีนะครับ พุ้นนะครับพี่น้อง รถจักเขาเจ้าสิพากันไปไสเนาะ <laughs> โอ้ หลายแฮงครับ เขาเจ้าก็มุ่งหน้าไปพุ้นครับ บางใหญ่บางบัวทองนะครับเนาะ พุ้นครับ บรรยากาศมาให้ชมครับพี่น้อง ยามมื้อแลงค่ำๆ ก็จะประมาณนี้แหละครับพี่น้อง อยู่เส้นม้วนลงปิ่นเกล้านครชัยศรีนะครับ ผมมุ่งมาหน้ามาจากทางบางใหญ่บางบัวทองนะครับ เอาบรรยากาศมาแชร์แบ่งปันให้พี่น้องได้รับชม ให้เบิ่งแปลกหูแปลกตาไปแล้วครับพี่น้อง บ่มีหยังหลายหรอกครับ เพื่อว่าจะมีคนชอบคลิป ดักคนอยากเบิ่งอะนะครับพี่น้อง <laughs> โอ้ย พากันไปไสเนาะพี่น้องเอ้ย หลายอีหลีครับ รถลา ข้างล่างนี่ก็จะเป็นป่านะครับพี่น้อง ไผว่ากรุงเทพฯ บ่มีป่า มีอยู่เด้อครับ พุ้นครับ ทางด่วนหม่องนั้นบ่แม่นทางด่วนนะครับ นั่นเขาจะเรียกว่า ทางคู่ขนานลอยฟ้านะครับ เส้นบรมราชชนนีนะครับเนาะ ข้างบนนะ ข้างล่างนั่นก็จะเป็นเส้นปิ่นเกล้านครชัยศรีครับ มุ่งหน้าลงใต้ไปพุ้นแล้วครับ นครปฐม ถ้าแล่นเข้าเมืองก็เข้าปิ่นเกล้า เข้าสนามหลวงอิหยังไปพุ้นแล้วครับพี่น้อง เนี่ยครับ เอามาแชร์แบ่งปันให้พี่น้อง ว่าครับ รถก็วนขึ้นนะครับเนาะ รถติดอีหลีครับพี่น้อง แต่ว่าก็ยังไหลได้เรื่อยๆอยู่ครับ พอไปได้อยู่ โอเคนะครับ คลิปนี้พี่นี่ก็แชร์แบ่งปันให้รับชมเพื่อความเพลิดเพลินแค่นี้แหละครับ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมครับผม สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้ากับผมฮ้อยวัน พันโลนะครับผม สวัสดีครับ